มาทำนึ่งปลาในป่าสมุนไพรก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการปักเบ็ดหาปลาก่อนเลยไป ได้แล้วครับผมเอาไปเป็นเหยื่อนะครับ ปักไอช่อน big size นะครับอีหัวกบ ไอช่อน big size นะฮะไม่ได้โม้นะครับผมทุกคน เอาเตรียมดู ว่าจะได้จริงไหมจำป่าผักบุ้งนี้ไว้นะครับนี่เราปักสิบหลังนะครับเบ็ดทั้งหมดสิบหลังนะ ผลงานตอนเช้าครับยุบยวบฮะโอ้โห มาลุ้นกันว่าจะตัวใหญ่ไหม ดูครับโอ้โห ดูน้ำก่อนยังโอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ พอได้ครับผมโอ้โห ดูครับผมหลังจากที่ได้ปลามาแล้วนะครับเราก็นำมาเสาะเกล็ดนะครับผมนี่ ตัดหางนะครับตัดหางตัดคีบออกให้หมดนะครับผม ไส้ขี้ออกนะครับผม เนี่ย เอาออกนะครับ แต่ โอ้โหตัวนี้มีไข่ด้วยครับทุกคนโอ้โหดูดูดูอือ ตัดไส้ขี้ออกเลย นี่เดี๋ยวเรานำไปล้างนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่ะนำมาบั้งนะครับ จากนั้นใส่ดอกคาอ่อนนะครับอันนี้เราจะใช้ดอกคาอ่อนแทนนอคานะครับผม นี่โอ้โห เอาแบบดงสมุนไพรไปเลยวันนี้ ใบมะกรูดใส่ลงไป ตะไคร้ ใส่ลงไป โหระพา กะเพราปรุงเครื่องด้วยเกลือ รสดี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว หลังจากที่รอปลาสุกนะครับเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยมาเก็บพริกกันเลยสดๆ กระเทียม ตำเลย ตำพอหยาบๆพอครับต่อไปปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำตาลน้ำปลา น้ำเปล่านิดนึงมะนาวสดๆมะนาวต้องสดนะครับผม จะได้แบบหอมๆ เปรี้ยวๆหอมๆ สดคาต้น โอ้ยไหลหมดแล้ว สุกแล้วเป็นไงทุกคน แก้ขาวก่อน มา โอ้โหดูไข่คนเอ้ยพุงกับไข่นี่เลย มาขอลองชิมหน่อยโอ้ย ร้อนมาก กลิ่นสมุนไพรหอมยั่วๆเลยครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้